พูดถึงเรื่องของขวัญปีใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้ปุ๊กก็พูดไปแล้วว่ารัฐบาลได้มีการเตรียมของขวัญปีใหม่ต่างๆ นานาให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าก่อนหน้านี้พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
3 ชนิดได้แล้วนะคะ โดยได้มีการจ่ายเงินชดเชยจากโครงการประกันรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรทั้งผู้ปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็อาหารสัตว์นะคะ
ค่ะ
โดยในจันทบุรีค่ะก็ได้รับเหมือนกันนะคะ จะมีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขมีวิธีการอย่างไรสำหรับพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวในพื้นที่ วันนี้ค่ะเราพูดคุยกันนะคะกับทางด้านคุณยสิทธิ์ชาติวิริยพงศ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี สวัสดีค่ะท่านหัวหน้าคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการประกันรายได้ข้าวนะคะแหมตอนนี้ถือว่าเป็นของขวัญก่อนที่จะปีใหม่เลยก็ว่าได้
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยหลายคนก็เข้าใจว่าเอ๊ะส่วนใหญ่จะเป็นสวนผลไม้หรือเปล่า
อืม
จริงๆแล้วในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีผู้ปลูกข้าวประมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ
ครับ ครับผม ก็คือในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
มีเกษตรกรที่ปลูกข้าวอยู่จำนวน 1,160 ครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ปลูกก็ประมาณ 11,163 ไร่ นะครับ
อืมค่ะทีนี้ค่ะเชิญค่ะ
ทีนี้ ในตัวโครงการประกันรายได้เกษตรกรนี้นะครับ ก็คือ เราได้ส่งข้อมูลได้มีการตรวจสอบข้อมูลและส่งข้อมูลประกันรายได้ให้กับธกส.จำนวน 1,113 ครัวเรือน แล้วก็ 2,018 แปลงพื้นที่ 10,826 ไร่นะครับ
ค่ะ
ที่ส่งให้ธกส.เพื่อที่จะดำเนินการแจกจ่าย เงินประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี
ค่ะ
ในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
พูดง่ายๆก็เกือบที่จะครบทั้งหมดสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ไปขึ้นทะเบียนใช่ไหมคะ
ครับก็เกือบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
คือมีขึ้นทะเบียนที่เกินไปทีนี้พอเราตรวจสอบพื้นที่นะครับก็มันก็จะมีบางรายที่เป็นมีพื้นที่ปลูกที่มันซ้ำซ้อนกันก็มีการ
อืม
ปรับลดตัดออกไปในกรณีครัวเรือนที่ปลูกพื้นที่ซ้ำซ้อนกัน
ค่ะ
แล้วมาแจ้งทะเบียนเกษตรกรซ้ำซ้อนนะครับ
อืมส่วนใหญ่เนี่ยในจันทบุรีพันธุ์ข้าวที่ปลูกเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์ข้าวชนิดไหนอะคะ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วพันธุ์ข้าวที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีก็จะเป็นพันธุ์ข้าวขาว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่หรือสมัยก่อนที่เรียกว่าข้าวหอมจังหวัดนะครับ
อืม
รองลงมาก็คือหอมปทุมธานีนะครับ
ค่ะ แน่นอนละค่ะเรื่องของ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สองพันธุ์ที่เหลือก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
ค่ะ การปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีหลายคนไม่ทราบนะคะว่ามีแปลงนาข้าวด้วยนะคะก็เข้าหลักเกณฑ์เรื่องของการประกันรายได้และรัฐบาลก็เข้ามาช่วยเหลือในส่วนของการประกันรายได้นี้ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันจะเกิดมันได้รับผลกระทบยังไงภาครัฐถึงต้องเข้าไปทำการช่วยเหลือและส่งเสริมเรื่องของการประกันรายได้อะคะ
ครับก็คือหลักๆก็คือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
นะครับในกรณีที่เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายข้าวเปลือกในราคา เพื่อให้เกษตรกรนั้นมีการจำหน่ายข้าวเปลือกในราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงในการจำหน่ายผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรใน ช่วงการชะลอตัวของเศรษฐกิจในสถานการณ์โควิด -19 นี้นะครับ
ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ตอนนี้ที่ภาครัฐต้องเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ
เพื่อให้ครับ ใช่ครับผม
หลักเกณฑ์ก่อนหน้านี้ที่ท่านบอกว่ามันจะมีบางประเภทที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจริงๆแล้วต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงคะ
ครับในหลักเกณฑ์ของเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เราก็จะแบ่งเป็น3ประเด็นนะครับก็คืออันที่1การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 นะครับในรอบที่1ก็คือจะต้องเป็นเกษตรกรที่มีการปลูกข้าวในระหว่างวันที่1เมษายนถึง31ตุลา2564เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อันที่2ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ ก็ให้เป็นไปตามกำหนดระยะเวลาที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวซึ่งเกษตรกรได้ระบุไว้ในคำร้องขอของตอนการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
อืม
โดยที่นาแปลงใดแปลงหนึ่งจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเพียงครั้งเดียว นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณข้าวที่ สามารถเข้าร่วมโครงการได้ก็คือถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิ ก็ครัวเรือนละไม่เกิน14ตัน
ค่ะ
ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครัวเรือนละไม่เกิน16ตัน
อืม
ข้าวหอมปทุมธานีครัวเรือนละไม่เกิน25ตัน แล้วก็ ข้าวเปลือกเจ้าครัวเรือนละไม่เกิน30ตัน รวมถึงข้าวเหนียวนะครับครัวเรือนละไม่เกิน16ตันนะครับอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ทางภาครัฐ กำหนดขึ้นมาในการประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ
ค่ะหัวหน้าค่ะอันนี้เราพูดกันโดยเฉพาะในพื้นที่จันทบุรีนะคะที่มีผู้ปลูกข้าวประมาณ 2,000 กว่าไร่นะคะ ในส่วนนี้ เป็นเพื่อการปลูกไว้เพื่อรับประทานขายภายในประเทศหรือว่าเอาไปขายที่ไหนอะคะ
คือในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมันจะมี2ส่วนนะครับก็คืออันที่หนึ่งปลูกเพื่อบริโภคในชุมชนและก็ในท้องถิ่นตัวเอง
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ในหลายพื้นที่นะครับอันที่สองก็คือปลูกเพื่อขายให้กับโรงสีต่างพื้นที่ที่เข้ามาซื้อนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ่า
ในจังหวัดจันทบุรีมันไม่มีโรงสีนะครับแล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะไม่มียุ้งฉางในการเก็บข้าว
ค่ะ
ก็เลยต้องอาศัยรถเกี่ยวข้าวของโรงสีมาเกี่ยวข้าวแล้วก็รับซื้อข้าวไป
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะทีนี้เรามองแบบนี้นะคะในมุมมองของการช่วยเหลือหรือเข้าไปปรับเปลี่ยนเรื่องของการปลูกพืชในเมื่อเรารู้แล้วว่าพื้นที่เราเนี่ยมี 2,000 กว่าไร่ที่เป็นการปลูกข้าวและเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆทุกปีเรื่องของราคาที่ตกต่ำภาครัฐก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วมีแนวทางในอนาคตไหมคะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นพืชชนิดอื่นได้ไหมคะ
ครับก็ขออนุญาตแจ้งพื้นที่ปลูกข้าวนิดนึงนะครับเรามีพื้นที่ปลูกข้าวอยู่ประมาณ
ค่ะ
11,160 กว่าไร่นะครับอันนี้ไม่ใช่
ค่ะ ขออภัยค่ะขออภัย
ไม่ใช่ 2,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวตอนนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด จันทบุรีเราก็จะมีกิจกรรมที่ ส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นโครงการส่งเสริมการปลูกข้าว เพื่อการบริโภคในชุมชนและจำหน่ายในชุมชนนะครับอันหนึ่ง เพื่อที่จะ ดึงให้เกษตรกรนั้นมีการคล้ายๆว่า ปลูกข้าวเพื่อให้มันเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีถ้าเรามามองดูแล้วนะครับว่าข้าวจังหวัดจันทบุรีส่วนใหญ่จะเป็นข้าวน้ำกร่อยซึ่งมีรสชาติและความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม
แต่คนในจันทบุรีได้กินข้าวจันทบุรีเพียงนิดเดียวเองที่เหลือส่งไปขายที่อื่น
อ๋อ
นะครับตรงจุดนี้ เราก็เลยต้องมาส่งเสริมว่าทำอย่างไรที่จะให้ คนจันทบุรีนั้นได้กินข้าวจันทบุรีซึ่งมีพื้นที่ปลูกในพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ราคาของพี่น้องเกษตรกรก็จะได้สูงขึ้นนะครับตอนนี้คือส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ปลูกข้าวตัวนี้เราก็จะไปปรับในเรื่องของการแปรรูป เพื่อขายเป็นข้าวสารแทนที่เราจะขายเป็นข้าวเปลือกให้โรงสีมันก็จะมีอยู่ประมาณ5กลุ่มที่เขาทำในเรื่องของการแปรรูปข้าวเพื่อที่จะ ขายให้กับคนในจันทบุรีได้กิน
อืม
ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในพื้นที่นาที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่น
ค่ะ
นะครับที่มันเหมาะสมกับพื้นที่อาจจะไปทำในเรื่องของ ไร่นาสวนผสม หรือปลูกพืชอื่นที่มี ศักยภาพและความต้องการของตลาดสูงเช่นพวกหมากพวกมะพร้าวที่มันมีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในจันทบุรีก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เป็นแบบนั้นได้ ส่วนในเรื่องของการช่วยเหลือตอนนี้เราก็มองลู่ทางไว้แล้วนะคะว่าเงินที่ได้มาอย่างข้าวที่ประกันเอาไว้นะคะแล้วก็ครัวเรือนหนึ่งเนี่ย14 ตัน ถือว่ามันจะยังสามารถชดเชยเรื่องของต้นทุนที่เขาลงแล้วก็ทำการปลูกไว้ได้ไหมคะ
ก็คือส่วนหนึ่งมันก็จะ คือในเรื่องของพวกนี้ที่รัฐประกันรายได้นี้นะครับคือเขาคำนวณต้นทุน
ค่ะ
ทั้งต้นทุนคงที่และต้นทุนผังแปรแล้วก็บวกกำไรที่เกษตรกรควรจะได้รับ
ค่ะ
ไว้ประมาณ 20-25% อยู่แล้วในตัวโครงการประกันรายได้
อืมค่ะ
คือถ้าเกษตรกรขายได้ต่ำกว่าสมมติว่าข้าวเปลือกหอมมะลิ มันตันละ 15,000 ถ้าเกษตรกรขายได้อยู่ประมาณตันละ 12,000 ภาครัฐก็จะชดเชยให้เกษตรกรนั้นอยู่ได้
ค่ะ
ก็ซึ่งถือว่ามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรนั้น ยังคงจะ ยืนยันที่จะรักอาชีพในการทำนาแล้วก็มีต้นทุน แล้วก็มีกำไรพอที่ตัวเองจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ
ค่ะ อย่างหนึ่งที่ท่านหัวหน้าบอกนะคะว่าข้าวจันทบุรียังคงมีความต้องการแล้วเราก็พยายามที่จะแปรรูปส่งเสริมให้มีการบริโภคมากขึ้นนั่นหมายความว่าเรายังคงสามารถที่จะปลูกข้าวแล้วก็มีรายได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวนาในพื้นที่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นของขวัญนะคะก่อนที่จะสิ้นปีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะรวมไปถึงชาวนาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีด้วย
ค่ะ อืม
นะคะ